ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่น Toilet Tower Defense นะฮะ ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ผมก็จะมาเล่นกันนะฮะ
โอเค กูเข้ามาแล้ว แล้ว แล้วกูต้องไปตามลูกศรใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวหัน อืม เยียงก่อน เอาให้ไปตามลูกศรนะฮะ Toilet City ฮะ เข้ามาแล้ว สตาร์ทไปเลย นี่เฟี้ยวพอ โอเค กูเข้ามาแล้วกูต้องทำยังไงอ่ะ โอ้ easy ก็วางตัวใช่ไหม เหมือน All Star เลยแฮะ โอเค วางตรงนี้ อือฮึ โอเค เออ แล้วก็ให้พวกมันฆ่า เป็นไงมาแล้วแล้วก็วาง นี่อะไรเนี่ย ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย auto skip เปิดไปเลย ก็เอามา up ใช่ไหม แล้วก็วางด้วย ไปให้พวกมันตีไป แล้วว่าเกมมันคล้ายคล้ายๆเกมอะไรวะ อืม เกมอะไรสักสักอย่างเนี่ย วาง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  โอเค ก็ให้มันตีไป แล้วก็อัปเกรด ขอเงินอีกสามสามร้อยดีจะเอามาอัปเกรดตัวเนี้ย ให้มันตีไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย มีเวลานับด้วยแฮะ อันนี้หนึ่งนาทีสามสองวิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวมันหลุด ตัวมันหลุด ชิบหายละ ตัวหลุด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูตายแน่ โอเค วาง วางอีก อัพไม่ได้ กูวางอีก จึ๊บ ให้มันตี โอเคกูเซฟ เคเคเคไหวไหวไหวอยู่ไหวไหวไหว ไหวอยู่ไหวอยู่นะ ถ้าเกิดเราไม่ auto skip ก็ไหวอยู่ อันนี้มันตีไป จึ๊บยังไงเวลสามละ ไหวอยู่นะครับ โอเคไหวอยู่ไหวไหวอยู่ไหว โอเค ขอไปวางกองทัพแนวหน้าก่อนนะฮะ เอาตรงนี้กัน คิดไปเลย เกรดนี้ เกรดอะไรโอเคนี้ โอเคไหวแล้วไหวแล้ว ไหวแล้วไหวแล้วโอเคโอเค ก็ให้พวกมันตีไป แล้วเราก็อัปเกรดอันนี้ โอเค เดี๋ยวมันก็ต้องมาเจอกองกำลังหลังอีก มันไม่ไม่รอดหรอก ถึงแกจะวิ่งเร็วแค่ไหนแกก็ไม่รอดหรอกไอ้น้อง เพราะว่าแค่นี้ก็ไหวแล้วอ่ะ อืม เราก็ต้องวางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ห้ามให้ ไอ้โถส้วมเชียนี่มันหลุด กูไม่ได้เบียวแต่กูต้องมาเล่นในแมปเชียนี่ เฮ้ย เกือบหลุด เกือบหลุด ชิบหายแล้ว โอเคยัง ยังไม่หลุดนะครับ ว่าเราต้องมาวางแนวหลังวะ เพื่อมันมันหลุด แนวหลังตัวนี้ อัปเกรด เกรด ไม่ต้องถามนะว่าทำไมกูเล่นเป็นนะ กูเล่นออสตาร์มาเยอะ ว่าเรา auto skip เลยว่ะเราไหวอะเราไหว อ่าหน่อยนะมั้งวะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ เดี๋ยววางตรงนี้ วางไม่ได้อะ อ๋อ มันครบสิบห้าตัวแล้ว ขายตัวโศกัง ขายไป ขายตัวที่มันไร้ค่า มาวาง พี่กูรวยแล้วว่ะกูรวยแล้วว่ะกูมีเงินตั้งเก้าร้อยกูรวยละ กูกูรวยแล้วกูบอกเลยกูรวยละ เกมนี้ easy แน่ พวกโถส้วมแมงมุม ทำปกคลิปดีกว่านี่ไงปกคลิป epic โอเค ผมว่ามันโคตร easy เลยนะเกมนี้ easy มากเลยอ่ะก็มีแค่ตัวกากากูก็สามารถ รอดได้ละ โอเคตัวกูสิบห้ากูกูต้องขายตัวนี้ ขายดิ sell วางได้วางตรงนี้ไป จึ๊บจึ๊บ ขายตัวนี้ ขายมา ขายมา โอเค ขายแล้วก็มาวางตรงแนวนี้นะฮะ อัปเกรด โอเคอัปเกรดไป ครบสิบห้าตัวแล้วอะ ตัวนี้มันใครเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้อัปเกรดนี้ไหม มีตัวนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ เฮ้ยโคตรชิลเลย ชิลอะไรนะขนาดนี้วะ ตอนนี้ก็เวฟยี่สิบแล้วนะฮะ ไม่รู้นะว่ามันจะมีบอสมาหรือเปล่า ถ้าเกิดมีก็รอบอสมันมาเลยละกัน ไอ้บอสไก่เอ้ย ไม่มีตัวไหนหลุดไปได้สักตัวนะฮะ นี่ไง ลาด toilet เอ้ยนี่ไงบอส toilet เจเกเรจัดเลยบอสน่ะ อืมบอส toilet ยังไงแกก็ต้องตายอย่างน่าสงสารไอ้ toilet ชิบหายละ มันหลุด เริ่มไม่ดีแล้วกูเริ่มไม่ดีแล้ว ว่าเรามาตั้งตรงนี้กัน เว้นระยะหน่อยเว้นระยะหน่อย ชิบหายแล้วกูว่ามันเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว บอสหลุดบอสหลุดเฮียบอสหลุดไอ้สัส บอสตอนนี้บอสกำลังหลุดจากน้าสงสารนะฮะ มาแล้วบอสหลุดบอสหลุด ขอแก้แก้แก้เกมก่อน ไม่ใช่ โอ เคกลับมา เร็ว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  บอสจะหลุดบอสบอสบอสชิบหายแล้วบอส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 อ้า หายแล้วครับบอสหลุด คิดสิ อาจแก้เกมได้ อาจแก้เกมได้ก็ผีอะ บ้านเรามีเลือดเท่าไหร่ ฮะ กูชนะเหรอ เย้กู win guys โอเคนะไอเดอร์ฮันนี่คืออะไรนะ เราจะลองกดไปดูนะ spawn egg green กรีซ เออยา egg นะเออ green red red spider เฮ้ย อันนี้อะไร คืออย่าง ห้า luck boost อะไรอ่ะ อ่าวิเกียนกู คืออะไรวะ Easter egg มีเพียบเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ก็ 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 ก็อันเดิมอ่ะ ไม่ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอเค แล้วคือกูต้องไปที่ไหนต่อ เล่นต่อเหรอ อืม เทรนนิ่งพาต้ามี อันนั้นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ ก่อนที่ผมจะไปตรงนั้นผมเจอ ไข่ เก็บ เก็บไข่กัน เก็บได้หรือเปล่า เก็บยังไง คลิกเหรอ เย้ ได้มาแล้ว กรีน เอก นี่คืออะไรอะ Red for Red คืออะไรวะ เฮ้ย ไปทุกคนดิเพื่อน ขอไปด้วย ชิ้นเนียนจัดเลยเฮีย เฮ้ย ผมมาแล้ว วะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ มีอะไรก็ไม่รู้ด้วย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ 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 ต้องสกิป ตีไป จิ๊บขอของเงินหน่อย จะเอา จะ จะเอามาอัพ จะเอามาอัพ นี่คือตัวอะไรอ่ะ โอ้ ดาวเมจยังเยอะ อยากวางดักจังเลย เนี่ย วางดักแล้ว โอเค แต่ยังอัพไม่ได้ ในตารางอันดับ ว้าว กูมีมันนี่โคตรเยอะเลย มึงรวยกันจังไว้สัส เลือด เลือดเท่าไหร่วะ เชี่ยเลือดพันเลยเหรอ เชี่ยเยอะจัด นี่คนใครเนี่ย คุณ อืม ไหวแน่นะวิ เอ๊ะ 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 โอเค <laughs> คนไทยปะครับ What the fuck นี่มัน Big ที วี Man โอ้ยเฮียอะไรวะปัญญาอ่อน อ่ะเรียบร้อย หมอนหลุดอย่างน่าสงสารดิสัตว์ สัตว์มันหลุดมันหลุดไอ้เหี้ย ไอ้พวกเวรมอนหลุดไอ้สัตว์ เอ๊ะ เวทไปสี่ร้อยมอนมอนมอนเลือดเท่าไหร่ มาเลือดพันแตกโอเค จำลองการบ้านแตกอย่างน่าสงสารกาย เอ้ย มึงใครวะ อืม Titan Cameraman อู้ตัวไก่โอ้ What the fuck เลือดสี่หมื่นเลยเหรอ เดี๋ยวกูจะช่วยทำประโยชน์ให้มึงเอง อ้าว มันไปแล้ว โอเค มอนรุดไปตรงนั้น โหเชี่ยเหรอวะกูอยากได้ไว้ตัวเชี่ยเนี่ย มันไกลเปล่าวะ มันจะพยายามช่วยพวกนายเองไง ในการอัพตัวนี้ นี่ฉันจะช่วยพวกนายไปสุดกำลังเลยอะ อ้าวทำทำไมตัวกูหลับวะ ใครมันทำตัวกูหลับหืมใครทำตัวกูหลับแกไม่มีสิทธิ์ บ้านแตกไหม เรามี Cameraman สุด epic อยู่ ขามัน เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย กูจะใช้หมัดเพื่อจัดการมันเอง แต่เกมนี้มีเสียงปะวะ โอเคปิดปิดปิดเลย เคยเปิดสักหนึ่งระดับก็ได้ เพื่อความ epic ระดับสูงสุด ใช่ไหมเพื่อความ epic ระดับสูงสุด กู กูตายดีกว่า เฮ้ย บ้านเรายังรอดบ้างก็ได้ เดี๋ยวฉันจะช่วยโอ้ย ตัวกูหลับอีเหี้ย ฉันพยายามช่วยไปสุดกำลังแล้วแต่มันทำไม่ได้ ไม่นะ บ้านเราจะแตกอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ อ่าเหี้ยบ้านกูแตกละ เฮ้ย บ้านกูรอดว่ะ ว่าแต่มันหมดเหี้ยอะไรบ้าง โอเคฉันอัพฉันอัพเพื่อมาช่วยแล้ว แกจะต้องภูมิใจเหมือนที่มีฉันอยู่ อ่าตัวนี้แม็กแล้วมึงตัวนี้มึงใคร no ตัวกูหลับตีมัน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  no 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 ตัวกูหลับไหมนะ โอ้กูไม่เข้าใจระบบการวางของมึงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอกาสเดียวโอกาสสุดท้าย ที่โอเชตมาอะไรวะน่ะ เฮ้ยตัวตัวกูฆ่าได้ เฮียย่างตึงเลยกู โอ้เชตทำไมตรงนี้มันแหลกจังวะ ละดับเสียงว่าอีปิกจัด มึงแพ้เหรอ โอเคไปล้อล้อล็อบบี้เหมือนเดิมไอสัตว์ โอเคผมว่าก่อนไปเราไปทำอะไรดี ช่างมันเลย ซุ่มตัวตรงไหนวะ ยูนิต เออ ว้าว แล้วเขาใช้หนึ่งร้อยในการสุ่มตัว เชียง โน อุ้ย หนึ่งด้วยไททันคาเมล่าแมน ว้าว เหี้ยอะไรผ่านสัตว์ นี่เป็นตัวสามสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองลองดูสิ ตัวที่อยู่ติด ขอดูหน่อยขอดูหน่อยบัง โอ้ damage แปดสิบ ดาวสามวิเลยเหรอ ดี พี เอส